ขำขันเรื่องต่อไปครับชื่อเรื่องว่าทำไมนะทำไม ส่งมาจากพ่อเลี้ยงสุบินแห่งเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเหนือสุดของเรานั่นแหละครับ เรื่องทำไมนะทำไมนี่ก็มีอยู่ว่า หยกครับเป็นลูกสาวของร้านขายหมู เธอชอบกินข้าวขาหมูมากโดยเฉพาะมันหมูเนี่ย แล้วก็ทุกวันทุกวันหยกก็จะต้องไปจ่ายตลาดให้พ่อ หยกเป็นคนคิดว่าตัวเองโชคดีมากเพราะทุกครั้งที่ขึ้นรถเมล์ไปจ่ายตลาด ก็จะมีคนลุกให้เธอนั่งเสมอเชียวละ เช้าวันหนึ่ง บนรถเมล์ หยกก็ได้ที่นั่งเช่นเคย แต่เมื่อรถวิ่งไปถึงป้ายต่อไปเธอก็เห็นผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งเดินขึ้นมาบนรถ หยกก็จึงรีบลุกขึ้นแล้วก็บอกให้ผู้หญิงท้องคนนั้นว่า นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะหญิงท้องแก่คนนั้นก็ตอบขึ้นมาว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะขอบคุณค่ะฉันท้องอ่อนๆอยู่ยังยืนไหว เมื่อหยกกลับไปถึงบ้านเธอก็เล่าให้คุณพ่อฟังถึงเหตุการณ์ที่ได้พบมา พ่อคะ หนูแปลกใจจริงๆเลยค่ะทำไม คนเขาถึงชอบลุกให้หนูนั่งบนรถเมล์วันนี้หนูลุกให้คนผู้หญิงท้องเขานั่งน่ะเขาก็ไม่ยอมนั่งค่ะคุณพ่อเฮ้อ นี่เอ็งไม่รู้จริงๆหรือหยกเอ้ย พ่อก็บอกเอ็งแล้วว่าจะไปกินมันเลยไอ้หมูมันเยอะๆนั่นน่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพเอ็งก็ไม่เชื่อพ่อเล่นกินแต่มันหมูจนท้องเองน่ะมันใหญ่มันคนท้องตั้ง8 เดือนแล้ว ผู้คนเขาก็ต้องลุกให้เองนั่งนะสิเฮ้อ